ใครที่กำลังมองหากระบะราคาคุ้มๆ ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน บาท และที่สำคัญไมล์วิ่งแค่หลักหมื่นโล NISSAN NAVARA สองจุดห้า E King Cab ปี สองพันสิบแปด คันนี้เขามาพร้อมดีไซน์ที่ดูบึกบึนแข็งแรงนะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนพร้อมไฟเลี้ยวในโคมนะคะ ในส่วนของล้อเนี่ยจะได้ล้อแม็กทองขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ ได้ยางมิชลินปีใหม่ๆเลยนะคะ กระจกมองข้างจะได้เป็นโครเมียมตัดกับตัวรถนะ และอันนี้เขาปรับทิวทัศน์นะคะ แบบไฟฟ้าด้วยนะ มือเปิดก็จะได้เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็เจ้าของเดิมเขาใส่เป็นบันไดข้างมาให้ด้วยนะคะ ทุกคน ไปดูกันต่อที่ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายแบบแนวตั้งนะคะ มองเห็นได้เด่นชัดเลย กันชนท้ายมีมาให้นะคะ แล้วก็คันนี้นะ เจ้าของเดิมเขาให้ยางอะไหล่ใหม่ ๆ มาให้ด้วยนะคะ ภายในของคันนี้นะจะได้เป็นโทนสีเบจนะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เกียร์ธรรมดาขับสนุกนะคะ แล้วก็มีแอร์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยและที่สำคัญคันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ไม่ต้องจองจัดไฟแนนซ์ได้เลย หรือลูกค้าท่านไหนที่มีเครดิตผ่อนดีผ่อนตรง สิบสอง รอบบิล ถือบัตรประชาชนมาหาเราใบเดียว ก็รู้ผลรอรับรถกลับบ้านได้เลย สนใจทักหรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 สอง